โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าช่วงตีสามถึงตีสามครึ่งนั่นเองนะครับ ผมเนี่ยได้ทำการเล่นอ่า brawlstars นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผมก็ได้ทำการจดบันทึกไปด้วยนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเป็นการจัดอันดับนั่นเองนะสามอันดับ brawler ที่พบเจอได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลานะครับ เริ่มจากอันดับที่สามนะครับ brawler ที่พบเจอนะครับ มีทั้งหมดสามเกมนั่นเองนะครับ มีทั้งหมดสี่ brawler นั่นเองนะครับ ตัวแรกก็คือโค คิดบล็อกแล้วก็สตูนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าอันดับที่สามเนี่ยเจอสามเกม แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยก็เจอแบบอ่าหนึ่งรอบ บางเกมเนี่ยก็เจอสองรอบนั่นเองอะไรอย่างนี้นะเอออ่ะอันดับที่สองครับเป็นลอรี่แลลี่เอ่อลอรี่แลลี่แฟง มอติสแล้วก็เอสกานั่นเองนะครับ พบเจอทั้งหมดนะสี่เกมนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าไอ้ลอรี่แลลี่เนี่ยไปเจอด่านศึกเผชิญหน้าแบบคู่เนี่ยโคตรน่ารำคาญนะเออส่วนแฟงนี่ก็ยังถือว่าโหดอยู่นะอ่าผมว่ามันไม่ธรรมดาอยู่นะถ้ามันได้ถ้าไม่ตายปุ๊บแล้วเข้าหาได้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าโดนตีนเออและมาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับต้องยกให้ตัวนี้เลยนั่นเองนะพบเจอทั้งหมดห้าเกมนั่นเองนะแน่นอนว่าออกมานี่ผมก็ไม่คิดว่าจะอยู่อันดับที่หนึ่งนะตามจริงผมคิดว่าน่าจะเป็นลอรี่แลลี่นั่นเองนะในความคิดผมแต่ว่ามันต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับสไปนั่นเองนะเออบอกเลยว่าเป็นตัวที่ว้าวเลยอืมเอามานี่ป่วนศัตรูได้ดีนะเออถ้ายืนดีๆเนี่ยบอกเลยว่าการที่จะโดนล้วงเนี่ยบอกเลยยุ่งยากมากเออยิ่งถ้ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ห้าพันอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ช่างมันเลย <laughs> ถ้ามีของแพงช่วยเออบอกเลยว่าโหดมากนะสำหรับสไปซ์อ่ะก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการจัดสามอันดับ brawler ที่พบเจอได้มากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยเราทำค่อนข้างนานๆจะทำทีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะเออแล้วก็ทำได้เรื่อยๆด้วยเออเป็นคอนเทนต์ที่อืมเราอาจจะเพิ่มเวลาหน่อยก็ได้นั่นเองนะเพื่อที่จะจัดอันดับอะไรอย่างนี้นั่นเองนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับ